สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง สบายดีเด้อ ตอนนี้กำลังสิเลือกเห็ดพี่น้องเอ้ย ว่าสิเอาเห็ดเมือขายพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเห็ดพี่น้อง สิให้แม่ตู้พี่น้องตัวนี้ นี่ให้แม่ตู้ อันนี้สิเอามาขายพี่น้องตัวนี้ นี่เห็ดปวก ถุงเท่าไหร่คันมาขายเนี่ย
10 พัน
10 พัน โอ้ บ่ซื้อได้ถุง 20 บาทนึงอันนี้ ปาดโต ขายเฮาซะเนาะ ไป 10 พัน นี่พี่น้องนี่ ว่ากล่อง 10 พัน
20 พัน
กล่อง 20 พัน สามกล่อง 50
สามกล่อง 50
สามกล่องยังบ่ได้ สามกล่องได้ 100
โอ้ย สอง
100 กว่าบาท
100 กว่าบาทพี่น้องเอ้ย สองสามกล่อง แม่พี่น้อง หลายๆ เอ้ยนี่ เห็ดละโงกอีกค่ะ เห็ดละโงกบ่ได้ขายบ่
ขาย
ไปเอามาอยู่นำตู้
ขายเบิดทุกอย่างพี่น้อง พอได้บัตรเติมเงินพี่น้องเอ้ย เบิดเงินซื้อบัตรเติมเงินแหละ พอได้ซื้อบัตรเติมเงิน พอได้มี
อัพคลิปต่อบ่
พอได้อัพคลิปต่อพี่น้อง พอได้ต่อยอดจักหน่อยนะ พอได้ซื้อบัตรเติมเงินพี่น้องเอ้ย ขายเห็ดมื้อนี้ สิเมือหาขายเห็ดกับคุณแม่
พอได้ให้พี่ให้น้องดูบ่
พอได้อัพคลิปลงพี่น้อง นี่เห็ดก็งามพี่น้องเอ้ย เห็ดก็ เห็ดดอกบักใหญ่บักใหญ่
สบายดีพี่น้อง มาแต่เฮ็ด เห็ดเดินสบายดี
<laughs> หลายๆ พี่น้อง เห็ดกะประมาณนี้แหละ เห็ดนี่
แกงกินเมื่อคืนนี่กะบ่เบิดพี่น้องเอ้ย
แกงเมื่อคืนนี่กินบ่เบิดพี่น้อง โอ้ กินเห็ดคู่มื้อ แล้วก็สิใส่กระบูดคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ขายนำ
อันนี้สิเอา
เอาใหม่อีก
ขายนำแกงนำพี่น้อง ขายนำกินนำ สิเอามาขายพี่น้องบัดนี้ <laughs> สิมีหยังเนี่ย มีหยังแน่
พี่น้อง อันนี้เขียด
เขียด เขียดตาปาด
ไก่สับถุง 5,000 พี่น้อง เขียด
เขียดถุง 5,000 นะ
5,000 กัน
นอกหลายเนาะ พอดีต้มบาทหนึ่ง นะครับ เห็ดปวกห่อวะ เห็ดปวกอยู่จังห่อพี่น้องเอ้ย ไว้นับ เดี๋ยวสิมาขายพี่น้องเอ้ย บัดนี้มาหาขายอยู่บ้านพุ่นแหละ <laughs> จักสิได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย จักสิได้ขายบ่ได้ขายได้ หาติดตามรับชมเบิ่งพี่น้อง เชิญนะพี่น้อง หาเลาะขายก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้ นี่ ซื้อเห็ดซอยแหน่ เจ้เพิ่นนี่ เจ้สวนมันนี่
แม่นเขามา เฮ้ย ซื้อเห็ดเด้อเฮ้ย ซื้อเห็ดซื้อเขียด
นะ มาซื้อเห็ดนี่ โอ้ย ถุงละ ราคาบ่แพงนี่ ถุง 5,000 10,000.
ช่างเฮ็ดเนาะ อีอันนี้ก็ดูก็ดูดู
ถุง 5,000 10,000.
หรือว่า 10 โอ้
เป็นบาน โอ้ย
5,000 บ่ละมือทาน่ะ
10,000.
ว่าเนาะ
โอ้ย บ่พอแกงเด้
เอา อยากให้ซื้อหลาย ซื้อสองถุงจั่งพอแกง
10 บ่นะ
โลเบิ่งแหน่เขาที่ว่าซื้อโล 40 มาจ้ำน้ำมันน่ะ
กูบ่ซื้อ กูมื้อน่ะ อีบัตรเอามา
โอ้ อันนี้ถืกอยู่เนี่ย อยู่ตลาดแพงๆ อยู่ตลาดนะ
45 เห็ดปวก
โอ้ย พอกินบ่อันนี้
เอาซื้อซองถุงละเสียที่พอกิน
กูว่า 5,000 นะ
ใช่ ฮะ โอ้ หาเพื่อสิได้ด้วย
หา โอ้ย ได้บ่ได้เฮ็ดได้ กูอยากได้ อยากกินช่ำนั้น
ฮะ อยากกินก็บ่ได้กินเด้จ้ะ
10,000 กูกินบ่ได้ช่วย
ฮะ
โอ้ หลายบ่ บ่มีเงินให้ติ
เอา อยากได้เงินนะ ถ้าเสียมาขาย ฮะ
กินเห็ดโดนนั่นได้กินอยู่ เห็ดเผิง เห็ดดิน เห็ด
คนก้าน
หวายน่ะได้กิน เห็ดละโงก เห็ดปวกน่ะกูยังบ่ได้กิน
ขนาดเฮายังบ่ได้กินตู้เห็ดปวกน่ะ อย่าเว้าเถอะ เขาปิ้งกินซองหลอกตู้ เห็ดโงก อันเห็ดปวกนะ เอามาขายซื้อได้เนี่ย ได้กินเห็ดปวกสองรอบ มันไม่ต้องเว้า
เจ้านะ อดบ่เจ้านะ
อดก่อน
อดเอาเงินก่อนบ่
อดเอาเงินก่อนวะ เพื่อพระเจ้าเนี่ย
จะได้เงินมาว่าเราให้กินก่อนกว่าผู้เจ้าก็ได้
ห่อ 15 เนาะเนาะ
ฮะ
ไหนแม่ห่อนะ
โอ้ย บ่ให้กูก็ย่านเอามือแกง
กูว่าให้มึงแกงคือกัน
ฮะ
หาทางเฮานี่บ่
ทางเฮานี่แหละ แม่ไปซื้อนี่ไหม
เอาโคก
มาเหมาให้เบิดแน่นี่
ไป
โคกนายตาลุงหยอกลุงยันโคก
ให้เจ้ามาบ่
บ่ ให้เขาไปขายกูนั่น กูบ่อยากซื้อ
ได้จนบ่อยากอีแม่นะ
บ่อยาก กูก็บ่แม่นเห็ดละโงก กูก็บ่แจ้งเห็ดดินเห็ดน้ำหมาก
บ่ได้ดี ตัวนี้บ่คือเห็ดดอกใหญ่วะ
โอ้ย เอาแล้วตัวใดกะ
หวาย กูได้กินอยู่ ยังอยู่ในตู้กูถุงนึงยังบ่ได้แกงนั่น เห็ดละโงกกูยังบ่ได้กิน
เขาก็ไปขายเด้
ฮะ
เอาสองถุงก่อนนะ
ขายอะ
จึงได้นะ
ดอกใหญ่แท้
ตัวนี้ดอกใหญ่เด้อ ใกล้ดอกใหญ่นี่เด้
ก็เอาดอกใหญ่
ตัวใหญ่เลย
เออ
นั่นแหละมันชงที่แซ่บในมือมึงน่ะ
ดอกใหญ่ดอกเดียว
ลอกๆ แล้ว คางไฟเลย โอ้ย
10 บ่ผมเห็น
ห่อ 10,000
เขาก็อยากอดเอา เขาก็ทำอันนั้นเลย
โอ้ย ใครเห็ดละโงก เขากินเรื่อยอยู่เห็ดละโงกนี่ เห็ดละโงกนี่
กูอยากแล้วกูจะซื้อ กูอยาก
เอามึงอยู่แล้วมึงก็เปลี่ยนเอาก็ดอกเดียวนะ
เห็ดปวกนี่
เปลี่ยนง่ายง่ายตัวนี้เอาตัวนี้กู
มันก็น้อยได้เนาะ ช่างว่า
เออ <laughs> ของเห็ดมาใส่มันเด้อเนาะ
แนวเห็ดใส่เลย
เอาคนปั่นใส่พอแห้งแล้ว
โอ้ เงินมึงหลายนี่ยังซื้อ
หลาย
อันเดียวอันนี้ ฟ้าเจ้เพิ่นพี่น้อง
มัน
นี่ เงินมึงหลายนี่ซื้อห่อเดียว
แล้วสองเท่าก็พอแล้วมันก็ได้
สองคนค่ะ
กินน้ำกินในไม่ใช่ได้หลาย อิ่มเลย
ชูกระบอกฉลาดบอกพักเอาหญ้ามา
เอามาให้หยังเนาะ
ชมใช่หัน
บ่แล้ว
เจ้าเด็ดชัย
นั่นจะคือหลายเนาะ
บ่ มันจะได้ชมได้แก่เห็ด
โอ้โห ได้ไปป้าที่จังได
ตายแล้ว
ไอ้ที่ไหน
โอ้ย
เฮ้ย มาเอาแล้วให้กับโง่เลย มาหาที่ไหนเฮาให้แน่เฒ่าเอ้ย
เอามา มาหาให้อยู่ฮอดเฮือนนี่ มาส่งให้นี่
ตื่มเต็ง
คำบ่อยากอึ่งก็อึ่งก็มี เขียดก็มี
เขียดก็มีนี่
เขียดก็มี
เออ ให้ไปที่แล้วเอา
คันให้นี่เอาบ่ให้นี่
เอา
โอ้ย ซื้อบ่อยากคนว่า บ่มีเงินซื้อบ่
เขียดกับปลาก็มี
ปิ้งกินสู้แซ่บเลย เฮาปิ้งกินนะสองดอกนะ โอ้ หอมซ้ำ ปิ้งตำก็ได้
หาเฮ้ย เฮาสิไปหาไล่บ่ให้เฒ่า เขาจะไปขอเพื่อตายเฮาน่ะ
ได้แล้วห่อเช้าได้เดียวนำตลาด
โอ้ มันแพงในเห็ดนะตุ้ย
เนี่ยแม่ส่งชื่อว่านี่ 20,000 ชื่อมาแต่พุ่นไปดอง
ได้เฮ้ย
เฮ้ย
เฒ่า เฮ็ดให้เฒ่านะ
เฒ่าเฮ้ย ใช่มันยังว่าเฒ่า
มันผ่านไว้อันนั้น แต่ที่นั่นนั่นอยู่เนาะ
เอาคนเฒ่าก็เฒ่ากว่าเฒ่าก็เห็ดปวกกินน้ำหอมมันนะเต็ง
เอาเก่ง เฒ่าแล้วมันจะกินลายใบหลอกมันอันเหียเนาะ หลอกมันร่นหนังสดกิน
นี่นะ จะได้กินน้ำหอมมาได้ในนี่ได้
หอมเห็ดปวกนะ
พุทธประตูเพื่อนนะผม
อันว่า
ตัวบ้า
เพิ่นเอาแล้วเจ้าน่ะ
เนี่ย
เพิ่นเลือกเอาอยู่
เอานะ มันจะสองห่อนี่มันจะพอแกง
เฮ้ย เฒ่าตัวชม
เมาโลด
เฒ่าหลายคน
แม่สาวตื่นมาขายนะเนาะ แม่ 50,000 น่ะเนาะ
เออ
เพิ่งถุงยางนี่นะ
เพราะขึ้นผู้ขี่ก็บ่ได้
เห็ดปวกกะ
เห็ดปวกเพิ่นน่ะ กูบ่เอา
เออ
เฮ้ย ดอกโตคืองามแต่มาห่อจะได้ปวกนะ
หัวชิดก็ได้
เห็ดปวกกับเจ้าน่ะแกงด้วยกันครับท่าน
ห่อ 10,000 โอ้ย พี่น้องเอ้ย
งามแม่น้องงาม
ดอกงามเนี่ยเป็นไง
งามอยู่นะ มือน่ะ
งามเลยนะมือ
เออ เฮ้ย เฮ้ย แกงจะกันให้เฒ่า
เอาเบิดแล้วนะ เหมาเบิดโลด
เอาเหมาเบิดโลดที่ชื่อกินนะชื่อกะ
เอากินเนี่ยเนาะ จะได้กินได้เด้
มันบ่หลายนี่ได้เลยเนาะ มันพอได้
บ่มีเงินนี่แล้วนะเว้ย
เออ ตัวนั้นแล้ว
จังมันเขาเรื่องของเขา
จะได้กินได้วะ
รถดำเชีย
คำเฮ็ดผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเชนี่ แล้วลูกให้อยู่ อันนี้จังได้ อันนี้ลูกแล้ว
บ่รุดไปนี่เนาะ
โอ้ ก็รุดให้อยู่เนาะ ก็
เขียดได้แถวเพิ่นซื้อว่าเขียดนี่
รุดแล้วเว้ย พ่อเจ้าบ่แม่นเฮ็ดเจ้า
เฮ็ดแล้วเหรอวะ
ให้เขาหาเมื่อยเนาะ
ไปตั้งแต่บ่ทันแจ้ง
อ๋อ เว้าคือว่าเขา
ไปแต่ 5 โมงตู้เอ้ย ถามมาผู้ไปหานี่
เขียดยังเบิ่ง
ตายังรับอยู่ยังกะ
โอ้ย หลอกใหญ่ เปลี่ยนเอาหลอกใหญ่เขาแล้วก่อนเนาะ เขียด เขียดบ่กิน
เขียดคือหมู่เป็นบ้าแท้ หลอกใหญ่อย่าเปลี่ยน ผีบ้าหมู่สิเปลี่ยน
ลูกอยู่สไลเทื่อเนาะ
ไว้ดอกใหญ่
เออ เห็ดปวกเจ้าเอาเลยบ่
ซื้อไปสองถุง
เออ ตัวนี้
เห็ดปวกได้ครับ เอาบ่เห็ดปวกหน่อย
เอานะ เอา
เห็ดปวกได้จ้ะ
เอาเขานี่
เห็ดปวกก็เอา คือเอาอีก เห็ดปวกนะ แกงใส่กันได้เป็นแซ่บ
คือกันนี่ อันนี้ก็มันบาน อันนั้นมันพอดีกินตัวนี้
เอาแม่เห็ดปวก
ว่าลูกหาบ่ได้
ตัวจะพ่อ
บ่ได้ก็บ่ได้ได้ได้นี่
เออ บ่ได้ได้
ผู้บ่ได้ก็บ่ได้ พ่ออยู่ป่านะ
บ่ได้พอดอก
ใส่เห็ดบักถาวรให้กระนุกนะแม่
เด้
เอาใส่ถุงอีก
เห็ดหวายก็มี
เห็ดหวายเก็บให้เลย
สาม
แม่
สี่ถุง
ให้น้องแม่ที่แบบอันนั้น
มานั่งบนเดียวสิเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย ນັ່ງຢູ່ບ່ອນດຽວ.
ຜົມມັນຊິເລີ່ມຍອດສະໄລຢູ່ນະແມ່.
ເອົາແມ່ຍອດສະໄລງາມແທ້ ໃສຂ້າງເຮົາມັນເຂົ້າກວ້າງ ອ້າ ກູໄປເອົາໄວ້
ຕີຄ່ະ.
ອ້າ ສູງສູງ
ລາມມາຫົວຜູ້
ເອົາຫ້າຫໍ່ນະ.
ຫົກຫໍ່
ໂອ້ ວ່າດອກເຄີຍເນາະ. ໂອ້ຍ
ຫົກຫໍ່
ກໍເອົາມາກິນເຮົາກໍ
55 ເນາະ. ໃຫ້ 5,000 ຊະ
ຫຼຸດໃຫ້ 5,000 ໄດ້. ໂອ້ຍ ເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ກິນຈັກກະ.
ຖ້າໄດ້ກິນເມືອຂາຍເອົາເງິນກໍຫາໄປຫາໃໝ່.
ເອົາບໍ່ ເອົາບໍ່ ໄປຕູ້ ມີຢູ່ບໍ່?
ເອົາ
ຈຳນັ້ນກໍຫຼຸດ 5,000.
ຫຼຸດ 5,000 ນະ.
55
ນະ ເອົາໃຫ້ແດ່ ຫານໄປຕູ້ເອົາໃຫ້.
ເອົາແມ່ເຮີ້ຍ ເຖົ້າໂຕໄປຫາ ເພາະມັນຊິໄລ່ກົ້ນຂີ້ໂຕລະບ້າ.
ໂອ້ ໄປແຕ່ບໍ່ທັນແຈ້ງ.
ເອົາເດ້ນີ້ ຈັ່ງວ່າຕໍ່ຫົກຫໍ່ 50 ນະ.
55.
ຫຼຸດ 5,000.
ຫຼຸດ 5,000.
ຫຼຸດໃຫ້ຢູ່ເດ້ 5,000 ເນາະ.
ທີ່ກໍບໍ່ໄດ້
ນະ ຫົກຫໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນເອົາຫົກຫໍ່. ໂອ້
ເອົາເຮັດຫວາຍໃຫ້ມຶງເນາະ.
ມາເຮົານີ້
ຫົກຫໍ່ຫຼຸດໃຫ້ພີ່ນ້ອງ 55,000 ກັບຫົກຫໍ່ກໍ 60 ພຸ້ນແຫຼະ ໃຫ້ຫຼຸດໃຫ້ 5,000. ມາພີ່ກ່ອນ ກ່ອນ.
ເຕ້ຍມາ ນາງນີ້ເອົາມາເອົາເບິດແລ້ວ ມຶງບໍ່ໄດ້ກິນແລ້ວເຕ້ຍເອີຍ.
ເອົາໄປຍັງສອງບໍ່?
ນີ້ອີກສອງພຸ້ນ ອີກສອງຖົງນີ້ ໂອ້ ມາເໝົານີ້. 10,000 ນີ້ ໂອ້ຍ 5,000 ຂຽດນະ.
ແຊບບັນເລີຍ ເຫັດລະໂງກລະແຊບ ເຫັດລະໂງກເຫຼືອງ.
ເຫັດລະໂງກເຫຼືອງຫັ້ນນະ.
ມາກິນແລ້ວເຫັດລະໂງກນີ້ ເຫັດປວກ.
ເຫັດປວກວ່າລາວເອົາເບິດແລ້ວວັນນີ້.
ມັນຄືຫຼາຍແທ້ຍາຢູ່ສູງ.
ອັນໃດກໍວ່າຫຼາຍ.
ມຶງເລືອກເອົາເຫັດຫວາຍ ອັນບໍ່ແມ່ນເຫັດຫວາຍກູບໍ່ໃຫ້.
ເອົາ ເອົາເບິດຫັ້ນແຫຼ້ວ ເອົາບໍ່ຢາກ.
ເອົ້າ ຄືຊິກິນນຳກູວ່າກຽດນີ້ວັນ ກິນ
ເອົາມາ
ກິນບໍ່?
ເອີ ໄດ້ ຊິເລືອກເອົາດອກ.
ສີສະຫວັນນະພີ່. ຂຽດຖົງ 5,000 ໂອ້ຍ ຊື້ສອງຖົງກໍສ່ຳຊິກິນ.
ບໍ່ເອົາໄດ້ດອກ ເຖົ້າເຮັດຫວາຍ.
ບໍ່ເຖົ້າກໍເຮັດໄດ້ຊະ.
ເອົາດອກ.
ຊື້ໃສ່ເຮົາແດ່ຕູ້.
ຂີ້ດຽດເທົ່າໃດແມ່ເອີຍ
ຖົງ 5,000 ນີ້ຊື້ເຮົາແດ່.
ເອົາດອກອັນນັ້ນ.
ຂຽດ ຂຽດຕະປາດ ຖົງ 5,000 ນີ້ຊື້ດູ ມາຕົ້ມກິນນີ້. ໂອ້ຍ ວ່າດອກເຮີ້ຍ.
ເອົາຢ້ານເຂົາເອງ.
ບໍ່ຢ້ານທີ່ໃດທີ່ນີ້ກູຍັງບໍ່ໄດ້ໃກ້.
ເອົາອີກກ່ອນນະ.
60 ເດ້ 60 ເດ້ ທຳມະນັນກະ
ອັນນີ້ນະ 5,000.
ບໍ່ ລາວເອົາຫົກຫໍ່ 55 ນັ້ນ.
65,000 ນັ້ນແລ້ວ.
ຫໍ່ໜຶ່ງເນາະ.
ໄມ່ ກູ 5,000 ນະມະ ກູເອົາສອງຫໍ່ 15 ມະ.
ເອົາ ລາວອັນ ເອົານັ້ນເດ້ ທຳນັ້ນ ແນ່ 10,000 ໄດ້ທ່າ. ອັນນີ້ 55 ດຽວລາວເອົານະ.
ເອີ ເປັນ 65 ເນາະ.
ເອີ ຈະມາເອົານີ້ກໍເປັນ 6
ເອົາແລ້ວກໍຕົວເມຍເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ?
ໂອ້ ກິນ
ແລ້ວລວກກິນອີ່ມຈັກບາດເນາະ.
ກ່ອນ ກິນແດ່. ສະບາຍດີປ້າລຸງນະ. ເຫັນບໍ່ ລືມແລ້ວບໍ່ນີ້?
ເອີ ຈະຫ້າວນອນຢູ່.
ຮະ? ລືມແລ້ວບໍ່ນີ້?
ບໍ່ເຫັນແລ້ວ ຄ່ອຍເຂົ້າໄປບໍ່ເຫັນແລ້ວວະ.
ມາກິນແດ່ຂະໜົມນະມາ.
ພໍ ພໍ ພໍ.
ຫາປັນແດ່ນະ.
ມັນຫຼາຍກວ່າຂອງເຮົາຢູ່ເນາະ.
ນີ້ ຂີ້ຖີ່ດີໝົດນີ້.
ແມ່ເອີຍ ເອົາເຫັດເຈົ້າເຮົາເອົາຈັກດອກມາງະ.
หา โอ้ เจ้เพิ่นเหมาเอาเบิดบัดนี้
มันเฒ่าเพิ่นบ่กิน แม่
เหมาเบิดคู่ถุง บ่ ตัวมานั่งบ่อนเดียวพี่น้องเอ้ย บ่ได้ย่างไปทางอื่น
เขียดนี่
ยังเหลือแต่เขียดบัดนี้
เขียด
เขียดขายบ่เบิด
พันก็พอต้มเลยนี่ 5,000
ถุง 5,000 เนาะ มึงมาซื้ออยู่
พันผู้หักเฮ็ดขายรอบบ้าน
มันบ่ได้กินบ่บาย
บ่ได้เอามาขาย
โต ของเฮานี่แหล้วคนเดียวนี่ มาซื้ออยู่จังหวะ
ก็พอเพิ่น
จ้างที่เนาะ
บ่ได้ได้ตัวแม่หลายเนาะ
เอาหาแล้วบ่มีเงินซื้อบัตรเติมเงิน
ได้จักพันฮะ
ฮะ
ได้จักพัน
ได้ 30 นี่แหล้ว
65,000
ขายมันนี่ขาย
ฮะ
มันบ่ขาย 65,000 ของตก
โอ้ อยากได้หลายกว่าหั่นอีก เพิ่นบ่ซื้อ <laughs> อยากซั่นก็ 70 พุ้นแล้ว
เออ ซื้อเห็ดมาแกงกินผู้เดียวกูนี่นะ โอ้ กินสิ
โอเคนะพี่น้อง สำหรับสิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย <coughs> ขายเห็ดกะนั่งพอกเดียวเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> ขายเห็ดกะ เขียดเลย บ่าวสีเลยบ่ได้ถ่ายพี่น้อง เพราะว่าย่างเลาะขายกันมานาเลย เพราะว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้อง ตอนขายเขียดเนาะ
85,000
เห็ดได้ 85,000 ประมาณ 200 พี่น้อง
ได้ 25,000
เขียดได้ 25 ประมาณ อายุประมาณ 300-400 แม่นเนาะ ประมาณ 300 กว่าบาทพี่น้อง ขายมื้อนี้ได้ 300 กว่าบาท ขายของมื้อนี้เนาะ <laughs> โอเคพี่น้อง ก็สิลำลาพาจากพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ